สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นแนวทางใหม่ๆ ในการพัฒนาครู ที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาครูหมดไฟ หรือแบบว่าขาดแรงบันดาลใจได้ ซึ่งข้อมูลเราวันนี้มาจากงานวิจัยปอเอกของไทยเลยนะครับ ที่เขาพยายามหาทางเชื่อมโยงเรื่องการทำงานของครู ให้เข้ากับสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่มีคุณค่ามากขึ้นนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า แนวทางที่งานวิจัยนี้นำเสนอเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เน้นให้ครูรู้สึกถึงความหมายในงาน โดยอ้างอิงจากตัวงานวิจัยเอง และก็ความเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับ ลองมาคิดตามกันดูครับว่า เอ๊ะ การพัฒนาครูแบบไหนกันนะ ที่จะทำให้ครูเขารู้สึกถึงคุณค่าในงานตัวเองจริง ๆ เริ่มกันที่แก่นของงานวิจัยเลยนะครับ เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมเชิงกระบวนการขึ้นมา เพื่อจะใช้พัฒนาครูในโรงเรียนสพทนี่แหละครับ โดยใช้ฐานคิดที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องชีวิตที่มีคุณค่า ซึ่งเขาก็ไปศึกษามา พบว่ามันมีอยู่ 3 มิติสำคัญสำคัญ
ค่ะ ใช่เลยค่ะสามมิตินี้ถือเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ มิติแรกก็คือคุณค่าเชิงทัศนคติค่ะ อันนี้ก็ตรงตัวเลยคือเรื่องมุมมอง เจตคติที่ดีต่ออาชีพครู การมีจิตวิญญาณความเป็นครูอะไรแบบนี้นะคะ มิติที่ 2 อันนี้น่าสนใจมาก คือคุณค่าเชิงประสบการณ์ อันนี้จะพูดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนทำงานเลย เช่น การเกิดภาวะที่เรียกว่า flow หรือภาวะเลื่อนไหล
อ๋อ flow ที่แบบทำงานแล้วอิน เพลินไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ คือรู้สึกจดจ่อ มีสมาธิ มีพลัง แล้วก็เพลินไปกับงานตรงหน้า รวมถึงความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะคะ ที่ได้จากการทำงานเป็นครู แล้วก็มิติสุดท้ายค่ะ คือคุณค่าเชิงประโยชน์ อันนี้จะมองไปที่ผลลัพธ์แล้วค่ะ ว่างานที่เราทำมันไปสร้างประโยชน์อะไรบ้าง เช่น การมุ่งพัฒนาผู้เรียน การทำประโยชน์ให้สังคม ให้วิชาชีพ หรือแม้แต่ความก้าวหน้าของตัวเองในสายงานนี้ด้วยค่ะ
ครับ พอเข้าใจสามมิติทั้งทัศนคติ ประสบการณ์ แล้วก็ประโยชน์แล้วเนี่ย ก็น่าสนใจว่า แล้วพอไปถามครูจริงๆแหละครับ เขาอยากพัฒนาตรงไหนมากที่สุด ผลจากงานวิจัยนี้เขาพบว่า ครูส่วนใหญ่เลยนะครับ อยากพัฒนาคุณค่าเชิงประสบการณ์มากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องภาวะลื่นไหลในการทำงานนี่แหละ อยากรู้สึกโฟลว์กับงานมากขึ้น รองลงมาก็เป็นเรื่องความก้าวหน้าทางวิชาชีพ แล้วก็การได้เห็นนักเรียนพัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย คือตอนที่ให้ครูเขาประเมินตัวเองนะคะ ครูส่วนใหญ่ในกลุ่มตัวอย่างเนี่ย เขาให้คะแนนว่าตัวเองมีชีวิตที่มีคุณค่าอยู่แล้ว ในระดับสูงถึงสูงมากเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ แล้วอย่างนี้
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ผู้วิจัยกับผู้ทรงคุณวุฒิเขาก็ให้ข้อสังเกตว่า อืม มันอาจจะเกิดจากsocial desirability อะค่ะ คือความคาดหวังของสังคมว่าครูที่ดีก็ควรจะรู้สึกดีกับอาชีพตัวเอง หรือจริง ๆ ครูเขาอาจจะมีพื้นฐานทัศนคติที่ดีมากๆอยู่แล้วก็ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะ การส่งเสริมให้คุณค่าตรงนี้มันยังคงอยู่ หรือเด่นชัดขึ้น ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถึงแม้จะรู้สึกว่ามีอยู่แล้ว แต่การทำให้มันชัดเจนขึ้น หรือคงอยู่ต่อไปก็ยังจำเป็น จากข้อมูลทั้งหมดนี้เองก็เลยนำมาสู่การออกแบบนวัตกรรมเชิงกระบวนการที่ว่า ซึ่งเขาก็ทำออกมาเป็น 3 นวัตกรรมย่อยๆ ให้สอดคล้องกับ 3 มิตินั่นเลย โดยมีข้อเสนอแนะจากผู้ทรงองค์ด้วยว่าน่าจะเรียงลำดับจากทัศนคติก่อน แล้วไปประสบการณ์ แล้วค่อยไปประโยชน์
ใช่ค่ะ แล้วตัวนวัตกรรมที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มีจุดเด่นที่น่าสนใจที่ทำให้มันแตกต่างอยู่หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันเป็นนวัตกรรมเชิงกระบวนการ ที่ไม่ใช่แค่ PDCA ปกติที่เราคุ้นๆกัน
Plan Do Check Act ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาเพิ่มมิติของการสะท้อนคิดหรือ reflection เข้าไปอย่างชัดเจนเลย เช่น พอทำกิจกรรมอะไรไปแล้ว อาจจะมีช่วงสั้นๆ ให้ครูได้ทบทวนตัวเองว่า เออ รู้สึกยังไง ได้เรียนรู้อะไร หรืออยากปรับอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม น่าสนใจครับ การได้หยุดคิดกับตัวเองบ้าง
ค่ะ แล้วอย่างที่สองคือมันยืดหยุ่นสูงมาก คือไม่ได้บังคับว่าครูทุกคนต้องทำเหมือนกันเป๊ะๆหรือต้องทำครบทุกอย่าง ครูสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะเน้นพัฒนาส่วนไหน มิติไหนตามความต้องการหรือความสนใจณตอนนั้นๆ ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้ค่ะ
โอ้อันนี้ดีเลยครับ ไม่เพิ่มภาระและก็ตรงจุดที่เขาอยากได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ที่สำคัญมาก คือเขาออกแบบมาให้มันบูรณาการเข้ากับงานประจำของครูได้เลย ไม่ใช่เป็นภาระงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เช่น อาจจะเอาไปปรับใช้ในวง PLC ที่โรงเรียนมีอยู่แล้ว หรือทำเป็นกิจกรรมสั้นๆ ในโรงเรียน
ๆ อ๋อ เอาไปแทรกในกิจกรรมที่มีอยู่แล้วได้เลย
ใช่ค่ะ ทำให้ไม่รู้สึกว่าเป็นงานงอก แล้วก็สุดท้ายที่ส่วนตัวชอบมากนะคะ คือเขาเน้นเรื่องการสร้างความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวัน แล้วก็ให้มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆของตัวเองของเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นอะไรที่เน้นสร้างพลังจากข้างในจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการสอนอย่างเดียว และมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับโรงเรียนที่จะเอาแนวทางนี้ไปใช้จริง
ยอมรับ อันเนี้ยจะช่วยขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้นมากค่ะ
อ๋อ ต้องมีตัวตั้งตัวตีหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือการออกแบบกิจกรรมก็ควรจะคำนึงถึงความต่างของครูแต่ละช่วงวัยด้วยนะคะ เพราะบางทีความต้องการหรือมุมมองต่อชีวิตที่มีคุณค่า มันอาจจะต่างกันไปบ้าง
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ งานวิจัยนี้ได้เสนอมุมมอง แล้วก็เครื่องมือใหม่ ๆ เลยนะ ในการพัฒนาครู ที่ไม่ได้เน้นแค่เรื่องทักษะความรู้อย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับการเติมพลังใจ การสร้างความรู้สึกมีคุณค่า มีความสุขในการทำงาน ซึ่งตรงนี้แหละอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลย ที่ช่วยให้ครูมีพลังใจทำงานต่อ แล้วก็นำไปสู่การยกระดับคุณภาพครูแบบยั่งยืนจริง ๆ นะครับ
เห็นด้วยมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อาจจะขอทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้นะคะว่า ถ้าสมมุติเราสามารถทำให้ครูจำนวนมากเนี่ยเขาสัมผัสได้ถึงชีวิตที่มีคุณค่าในการทำงานจริง ๆ ผ่านแนวทางแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพของผู้เรียน แล้วก็ภาพรวมของระบบการศึกษาเราในมิติอื่น ๆ ยังไงได้อีกบ้าง นอกเหนือไปจากแค่เรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เราอาจจะโฟกัสกันเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ